God bless Mother Nature.
ต่อดิหยก
She's a single woman too.
อยู่ไหนอยู่ไหน
She took up, she took off the,
ชุดกอล์ฟจ้ะ
she took off the hair.
กูพันไปช่วยดิ
And she did what she had to do. She taught every angel rearrange the sky so that each and every woman could find a perfect guy.
เออเจมันจะลงต่ำ
แล้วใครร้องบ้างตรงเนี้ยใครร้องตรงนี้บ้าง
เดี๋ยวจะให้ลงต่ำ
เดี๋ยวเนี่ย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 ใครร้องน่ะ
อ่ะเราเป็นผู้หญิงสองคนนะคะ
เป็นผู้หญิงสองคนแล้วผู้ชายร้องอะไรฮะ
ค่ะ ผู้ชาย
ให้ประสาน
เดี๋ยวเดี๋ยวประสานประสาน
ประสานกันนะครับผมอ่าโอเคฮะ สองสาวฮะ
ค่ะ
โน้ตตัวนี้เป็นโน้ตตัวที่จะต้อง peak ที่สุด
อืม
อือฮึตัว C sharp peak ที่สุดเอ่อได้ทำ vocalize แล้วอย่างตอนเช้านี่ยัง
ทำนิดเดียว
ยังทำไป
ของผมทำของผู้หญิงนะครับ
เกือบ
เออแม่
เกิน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 ครึ่งของที่ยัง
เพราะว่าเครื่องผมพี่เขาลงเป็นเวอร์ชัน female มาให้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลงของของของ male ไปฮะ
เอา
<coughs> สูงไปแล้วมันพอมันเกิน bridge ของเธอไปปุ๊บเธอก็จะใช้เสียงที่มันเป็นนั่นแล้วบอกว่าฟังสองคนผู้หญิงย้ายมาฝั่งนี้
เสียงมันจะไม่นั่น
คุณสมมติว่าเธอทำมาก่อนแล้วนะเอาเนื้อวางไม่เป็นไรนี่คุณจะไม่เซอี อี
เขาไม่รู้ตัวหรอก
มุกคนเดียวสองสาม อี no นี่ not อีฟังนะอี ไม่เอา
เสียงแหบ
สอง no อี no ดี อีกห้าสิบนาทีอ๋ออีกห้านาที สองสามอ่ะ เกือบใช่แรง no อี
เสียงแหบใช่ไหมล่ะ
สองสาม สี่ช้าจะเอาไม่อยู่ ก็จะกลายเป็นเสียงแบบเดิม
ไป
นี่เอาร้องให้รอดก่อนแล้วกัน เอาร้องให้รอดก่อนแล้วกันแต่ว่าครูจะบอกฝากบอกว่ามันวิกสิบเอ็ดสิบสองจะเข้ามานะโน้ตแถวๆนี้ต้องร้องได้ ต้องร้องให้เป็นแบบนี้เลยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้มันจะเป็นอี อี เราไม่มีเวลาทำเอ็กซ์ไซส์กันแล้วตอนนี้ต้องร้องอย่างเดียวร้องเลยอี อีไป อี
ไหนคะ
นี่แหละ
ถูกแล้วไหมคะ
ถูกต้องแล้วแต่ที่มันอี ไม่เอาร้องเป็น mix ทุกอย่างทั้งหมดไป
แรง
No ไม่เห็นหลบ
ไม่หลบร้อง
ไม่ให้หลบสองสาม คล้ายๆ pouch
แรงหน่อยแรงหน่อย
ดีมาก
แรงหน่อย
อ่าฮะดีมาก อย่าให้ปลิ้นนะให้ปลิ้นนะ อย่าให้ปลิ้น อย่าให้อีไม่เอา ให้คล้ายแล้วไปต่อ อย่าอย่าปลิ้นนะแต่ตอนนี้อย่าปลิ้น no อี อี ได้ยินไหมได้ยินไหมอี นะ ตรงนั้นมันยังเกิดขึ้นอยู่ตั้งแต่ first มันยังไม่ค่อยแข็งแรง อีตัวนี้ที่เราลองเช็คดูครับโอเคลองดูของผู้ชายนะครับสอง เสียง อี ไป
มันต้องเป็นเสียงหลับ
คนเดียว E No flip. E Chest. E E เน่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  เดี๋ยววันนี้ต้องให้ครูเบิ้มครูเจเข้ามาด้วยแล้ว อืมจะได้สมานแผลกันหน่อยเพราะว่าก็นั่น โอเคเอ่อ ไม่เป็นไรนี่เช็ค exercise รวมๆเท่านั้นเองไม่เป็นไร ก็ไปไปลากกันต่อเพลงนั้น เพลงนั้น
ค่ะ
exercise ก็ มีดีขึ้น
เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้เรามีเวลาสามชั่วโมงเราว่าจะแยกทำ
นิ่ง
exercise ก่อน
ใช่ถ้าไม่งั้นไม่ถ้าไม่งั้นอ่ะคือเขาเป็นห่วง week สิบเอ็ดสิบสองด้วย เกิด เกิดอยู่เจออะไรก็ไม่รู้ I don't know
เรารู้
อืม
รู้ได้ไงอ่ะ
ครูโรจน์ เรารู้ว่าคุณเราต้องจัดโจทย์หนักๆมาแน่
ไม่หรอก
ไม่คุ้นหน้าเธอเลย
ไม่มี
ไม่รู้จะมองตรงไหน ฉันไม่รู้จะมองตาดำข้างล่างหรือจะมองตรงกระตา
ไปเอาทีมอื่นเข้ามา
ไม่งง
โอเค
ตาหาย
เดี๋ยวถังเบียร์ต้องต้องเปลี่ยน exercise นะถังเบียร์
ไป
exercise ของเธออันนั้นไม่ได้เพราะว่าตรง first beat ของเธอมันจะรวนปวนเปรนแปรมากเลยพอมันเป๋ปุ๊บเนี่ยนะแล้วเธอจะร้องเพลงเพี้ยนตลอดเลย
ฮะ
ห้าทีเริ่มนะครับ
สิบห้านาทีแล้ว
อืม เมื่อกี้เราก็พูดแค่ครึ่งชั่วโมงเองนี่หว่า
ใช่